มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หวังอีป๋อฉีกสัญญาไนกี้ ยกเลิกสัญญาฟ้าผ่าค่ะ หวังอีป๋อนักแสดงจีนอายุ 23 ปีนะคะ บอกเลิกสัญญาที่ทำเอาไว้กับแบรนด์อุปกรณ์กีฬาชื่อดังไนกี้ ลั่นตนเองไม่ต้องการขอเกี่ยวกับพฤติกรรมใส่ร้ายประเทศของตัวเองค่ะ ผมคัดค้านอย่างรุนแรงต่อการกระทำใดๆที่ใส่ร้ายประเทศจีน หวังอีป๋อนะคะระบุค่ะ การเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นหลังจากไนกี้แถลงว่าบริษัทกังวลต่อการบังคับใช้แรงงานในเขตปกครองของตนเองซินเจียงของประเทศจีน และจะไม่ใช้สิ่งทอจากพื้นที่ดังกล่าวในผลิตภัณฑ์อีก เราเองกังวลเกี่ยวกับรายงานที่ออกมาหลายครั้งว่ามีการบังคับใช้ในเขตปกครองของตนเองซินเจียอุยกูร์และเกี่ยวข้องกับพื้นที่ดังกล่าวนะคะไนกี้ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของเขตปกครองของตนเองซินเจียอุยกูร์และเราเองขอยืนยันว่าผู้รับเหมาผลิตของเราไม่ได้ใช้สิ่งทอจากพื้นที่นี้ด้วย ความเห็นดังกล่าวของไนกี้เรียกกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกโซเชียลมีเดียของจีนนะคะ ไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ฐานชงวิน นักแสดงชาวจีนที่มีผู้ติดตามในเว็บไซต์เวยป๋อมากกว่า 23 ล้านคน ก็ประกาศว่าจะยกเลิกสัญญากับไนกี้เช่นเดียวกันค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นกับไนกี้เกิดขึ้นในช่วง H&M แบรนด์เสื้อผ้าชื่อดังจากสวีเดนก็โดนกระแสดังกล่าวด้วย หลังจากบอกว่าจะไม่ใช้ฝ้ายที่มาจากเขตปกครองของตนเองซินเจียงอีกเลยค่ะ เหตุนี้ทำให้ H&M นั้นถูกลบออกจากเถาเป่า เว็บไซต์ขายสินค้าของอาลีบาบา เมื่อวันพุธที่ 24 มีนาคม ส่วนนักแสดงชื่อดัง 2 คนของจีนก็ประกาศตัดสัมพันธ์กับ H&M ด้วยนะคะ ถึงอย่างนั้นก็ตาม H&M ก็ออกแถลงการณ์ตามมาเมื่อวันพุธที่ 24 มีนาคมว่าการตัดสินใจดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับจุดยืนทางการเมือง และยังจะลงทุนระยะยาวในจีนต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ